ครับท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับผมช่องจีเนียสอีกแล้วครับ วันนี้เราก็มีแผนที่จะไป ตัดไม้ต่อเติมเกาะนะครับ เกาะเราก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาทัวร์ เกาะเราก็จะมี เป็นตรงนี้ครับ นี่เป็นหลังบ้าน อันนี้ก็เป็น เนี่ยด้านหน้าบ้านนะครับ นี่ก็จะเป็น จุดเกิดเรา มีไม้ด้วย อยู่ไหนนะ เราก็จะทำการต่อเติมบ้าน ประมาณนี้ มาดูในบ้านกว่า ข้างบนเรา ต่อเติมบ้านครับ ต่อเติมบ้านก่อนครับ บ้านเราก็เป็น4x4 ธรรมดานะ โอ้ย เราก็ได้ทำการต่อเติมบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็กำลังมาขุดเหมืองอยู่นะครับ เสียงอะไรอ่ะ พอแล้ววันนี้ กลับบ้านแล้ว จะมาทำไม กินอันนี้ประทังความหิวก่อน เหมือนเราทำให้เราเดินช้าเร็วนะ เฮ้ยปิดสิ นี่เป็นวันที่2นะครับ มีปุ๋ยด้วย นี่เกาะเราประมาณนี้ นี่มันจะมีสะพานอยู่ตรงนี้นะครับ หิว ได้กระดูกมา เก็บของก่อนนะครับ นี่ ด้วยความสวยงาม เราจะเอาอันนี้แปะไว้บนหัวเรา น่าจะดี ไม่น่าดี เอาแบบนี้ดีกว่า กล่อง คบไฟ เราจะคาบอันนี้ ครับคบเพลิง ได้8อัน เอากล่อง เราจะ ต่อบ้านก่อนนะครับบ้านยังไม่เสร็จเลย ทำไม ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็วางกล่องตรงนี้ เก็บของ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอเคแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราจะแปะธงครับ ให้รอบเกาะเลย เอามาดิมอนเตอร์ ร้อนร้อนร้อน ร้อนร้อนร้อน โอ้ใกล้เช้าแล้วครับ ตี 1แล้ว4 นาทีครับ ไป โอ้ เดี๋ยวเราไปเกาะ ไปจุดไฟที่สะพานก่อน เกิดอะไรเยอะแยะ ตีเลย เฮ้ยมันบุกมาแล้ว เอ้าผิด เพลิงไว้ตรงนี้ คบเพลิงไว้ตรงนี้นะครับ จะใกล้เช้าแล้วเนี่ย อันนี้ชัวร์เลย ในบ้านปลอดภัยที่สุด ตอนนี้ก็ตี 3ได้เวลาพักผ่อนแล้ว แล้วก็เก็บของก่อน เกะกะ จัด ฮีเตอร์หินไว้ตรงนี้ ไม้ ของไว้ที่เดิมนะครับ เราจะทำอะไรต่อดีนะ ทุกคนมันมีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมผมอ่ะ ไม่โดน น่ากลัวจังเลย เข้ามาไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ยน่ากลัว น่ากลัวจังเลย คน ใกล้เช้าแล้ว ตอนนี้ประมาณตี 5เมื่อไหร่จะ6 โมงเช้าสักทีเนี่ย เข้ามาได้ไงเนี่ย เฮ้ยทุกคนเข้ามาได้ไง ทางนู้นแน่ดิ ทางอากาศ โอ้ น่าจะ เข้ามาตรงเนี้ยน่าจะมาทางต้นไม้ครับ ต้นไม้แถวบ้านเราเนี่ยเช้าแล้ว เนี่ยน่าจะเข้ามาทางนี้นี่ ทางนี้กระโดดมาตรงนี้ บ้านเรา no safety ครับ ต้องการท่อนไม้ ท่อนไม้ ท่อนไม้หนึ่งอัน ใช้สามอัน เมล็ดอยู่ไหน เมล็ดอยู่ในกรงครับ เมล็ด นี่เอ้ยเอ้า อยู่กับตัวนี่เอง ไปเพาะปลูกกัน ผมมีแผน เราจะทำการเกษตรตรงนี้นะครับ ขุดเลย เราก็ทำการเพาะปลูกทำพื้นที่เตรียมเพาะเมล็ดแตงโมเป็นเรียบร้อยแล้วครับ วางเลย เย้ ใส่ปุ๋ยเข้าไปด้วย นี่มีปุ๋ย เฮ้ยโตเลยมาก ปุ๊บขึ้นมา อย่างที่สอง เราก็จะทำการ ในประเทศเราเป็นเราสามารถ ดำน้ำได้ แล้วก็สามารถหุงหาอาหาร ปลูกได้ ใช้ประโยชน์ของแม่น้ำ ขึ้นสิ ขึ้นมาได้แล้วนะ กลับบ้านกัน วันนี้ได้ปลามาสองตัวครับ บ้าน โอ้ เราจะสร้างเหรอ ที่มันไม่ทำผักของมันไม่ทำนี้ เออช่วยดูนะ ได้วัสดุ การตกแต่งก็คือเครื่องจักร อะไรอะจำไม่ได้เขาต้องใช้ แต่ว่า มันน่าจะต้องใช้ ต้นไม้ ใช่ไหมครับผมคิดแป๊บ น่าจะใช้แหละ ตัดต้นไม้เลย นี่ไงใช้ไม้สองอันก้อนหิน สองก้อน เอาหาหิน หินอยู่ในบ้าน เออ แล้วก็ เอาหินออกมา อาหารใกล้หมดแล้ว เฮ้ยโคน เฮ้ เราจะทำอะไรต่อ เฮ้ย ทุกคน สวย ปลาย่าง อร่อย ไปหาปลากัน อยู่ใกล้น้ำอ่ะ ทำเลทองเนี่ย โอ้ หายใจไม่ออก ทุกคน เราได้ปลามาห้าอันนะ มาใส่นี่เลย เฮ้ย พอดีเป๊ะ เดี๋ยวคืนนี้ตั้งชื่อ EP นี้ว่า ค้นหาอาหารและเกษตรกรรม บ๊ายบาย เจอกัน EP หน้านะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ บ๊ายบาย ฟาร์มแตงโมเราว่างเปล่า บ๊ายบาย